สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ภาพบรรยากาศ ตอนนี้ก็เริ่มมี ไอหมอกนะครับ มีหมอกลงนะ เดี๋ยวให้ดู ภาพบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ มีหมอกนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็มีหมอกลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ แสงแดดแสงอรุณอ่อนๆนะฮะ เดี๋ยวลดกระจกลงให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูได้ชมกัน ภาพก็อาจจะสั่นไหวหน่อยนะครับ เพราะว่า ขับรถไปด้วยถ่ายไปด้วยให้พี่น้อง FC ได้ชมเนาะ อันนี้ก็แสงแรกแห่งสยามครับ อยู่ที่อุบลราชธานีนะฮะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็6 โมงเช้านะครับ6 โมงเช้า ลมเย็นๆพัดโชยมา มีทั้งแสงแดดอ่อนๆแล้วก็ ไอหมอกขึ้นมาตามท้องทุ่งนะครับ นี่ฮะ คือภาพบรรยากาศที่ พี่น้อง FC หลายๆท่านนะครับ คงไม่ได้สัมผัสนะครับบางคนก็อยู่ในเมืองใหญ่ บางคนก็อยู่เมืองนอกเมืองนา นะครับ ส่วน คนที่อยู่ตามบ้านนอกก็จะได้สัมผัสภาพบรรยากาศแบบนี้ทุกเช้าตอนเช้าตื่นขึ้นมานะครับผม แดดส่องแต่เช้าเลยนะครับ ก็ เมื่อวานนี้โรงโม่เขาหยุดนะครับเขาหยุดก็เลย ได้เดินทาง มาบ้านมาเอาข้าวนี่เอาข้าวสารข้าวใหม่นะครับ ไปให้ทีมงานได้ นึ่งได้หุงด้วยนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ที่บ่อดินนะครับ ผู้จัดการบ่อดินอะไรเขาก็ไม่ได้มีที่นงที่นาอะไรเนาะ เราก็เลย อาศัยว่าเราทำนาอยู่แล้วนะครับเรามีข้าวเราไม่ต้องซื้อนะครับเราก็เอาไปแบ่งกันกิน นะผมก็ เอาไป นี่เอาไปรอบที่2แล้วนะครับรอบแรกจะเป็น ข้าวเจ้านะครับข้าวหอมมะลิอันนี้รอบนี้ก็จะเป็นข้าว เหนียวนะครับผม แบ่งปันกันไปนะครับ จะได้ ไม่ต้องซื้อจะได้ลด ต้นทุน นะครับประหยัดช่วยกันนะครับ เพราะว่าบางทีเราเป็นรถร่วมก็จริงครับแต่เราก็ ช่วยเขาให้มันได้ในอีกทิศทางหนึ่ง โดยที่ ไม่ต้องเสียเงินซื้อข้าวด้วยนะครับ อย่าลืมว่าข้าวกิโลละ30กว่าบาทถึง45บาทนะครับ ถ้าเราช่วยกันแบบนี้นะครับคือความสัมพันธ์ที่ดีมันก็มี โอ้โหดูหมอกตรงนี้สวยมาก ผมคิดว่า อยู่หน้าบ่อน่าจะสวยกว่านี้อีกครับนี่เห็นไหม เพราะว่าที่นู่นอากาศเย็นกว่าครับนี่แหละครับหมอกแรกเลยที่ได้สัมผัสนะครับ หลังจากที่ กลับมาบ้านมาเกี่ยวข้าวนะช่วงเกี่ยวข้าวไม่มีหมอกเลยนะครับ เนี่ยเพิ่งเห็นมีน้ำหมอกวันนี้ครับเพิ่งมีน้ำหมอกวันนี้ อากาศเริ่มหนาว นะครับที่อุบลหนาวมาก เมื่อวานก่อนนะครับ อยู่ที่หน้างานที่บ่อนะครับ อากาศตอนเช้าก็อยู่ที่17-18 องศา บ่ายๆสายๆมาอยู่ที่25 ถึง 27 องศานะครับผม ตอนนี้ก็ วันนี้ อากาศตอนเช้าอยู่ที่18 องศาเหมือนเดิมมั้งเมื่อเช้าที่ผมดูข่าวนะครับที่อุบล เข้าหมู่บ้านแล้ว นี่ก็ไป คนเดียวนะครับเพราะว่า เจ้าปิ๊ก จะขับมอเตอร์ไซค์ จะขับเอามอเตอร์ไซค์ ไปไว้ใช้ด้วยนะครับจะออกอีกเส้นทางหนึ่ง ผมก็มาเส้นทางนี้เลย นะปิ๊กบอกว่าจะออกทางโนนแดงผมไม่รู้ว่าไปยังไงนะทางโนนแดงเนี่ย อากาศมันดีมากเลยสดชื่นนะครับ ผมก็ พยายามสังเกต ร่างกายของตัวเองแล้วก็ร่างกายของคนรอบข้างนะ คนที่เขามาอยู่บ้านนอกเนี่ย ร่างกายเขาดีกว่าคนที่อยู่ในเมืองด้วยซ้ำนะครับ เด็กๆก็เริ่มมาโรงเรียนกันแล้วตอนเช้าโอ้ ภาพบรรยากาศในชุมชนในหมู่บ้านครับ อันนี้หมู่บ้านใหญ่นะครับ ประมาณอยู่ที่ เกือบ 2,000 หลังคาเรือนนะครับผม เป็นหมู่บ้านตำบลนะครับ ซึ่ง ความเจริญเนี่ยก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่ายังไม่เท่าไหร่เนื่องจากว่า ร้านค้า ร้านขายนี่ ผู้ประกอบการยังมีไม่ค่อยเยอะมีไม่เท่าไหร่ส่วนมากก็จะเป็น อยู่บ้านใครบ้านมันนะครับ อยู่บ้านใครบ้านมัน ผู้ประกอบการยังไม่เยอะนะครับทำธุรกิจส่วนตัวยังไม่เยอะ นะ ร้านค้ามีไม่กี่ร้านนะครับร้านใหญ่ๆในหมู่บ้านนี้ก็มีอยู่แค่3ร้านนะครับที่เป็นร้านขายปลีกขายส่งนะ ส่วน ร้านโมบายก็มีนะครับร้านซ่อมโทรศัพท์หรืออะไรก็มีนี่อยู่ตรงนี้นะครับมีคลินิกด้วยมีอะไร แต่ว่า ยังไม่มีร้านขายอะไหล่ รถยนต์นะยังไม่มีร้านขายอะไหล่รถยนต์เลย ผมก็เลยเอ๊ะ มันละหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้รถก็เยอะ ถ้าผมมีเงินมีทุนนะผมอยากจะเปิดร้านขายอะไหล่เลยนะครับนี่ ถ้าผมมีเงินเหมือนพี่วุฒินะผมลงทุนแล้วเนี่ยขายอะไหล่เลยครับตรงนี้เลย เดี๋ยวผมซื้อ หมูปิ้งก่อน เอา มีร้านขายหมูปิ้ง ไส้กรอก กับหมูปิ้งมา แต่ ดันไม่มีข้าว <laughs> โอ้ยตายอ่ะ ไป งั้นก็ กินเล่นไป นะครับ ใช้ได้เนอะอร่อย เข้าท่าอยู่ ไม่มีข้าวก็ไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ ไปยังพี่ๆน้องๆ FC นะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องล็อกกี้อินดี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะ